ว้าว ใครจะไปคิดว่าแค่ไข่จะสนุกได้ขนาดนี้ วันนี้จะพาน้องๆและทุกคนมาเก็บไข่ไก่อินทรีย์จากฟาร์มแท้ๆไม่ใช่เก็บจากกล่องในห้างนะ
ไม่
แต่เก็บจากรังที่แม่ไก่กกเองกับปีกเลย
ที่
พร้อมกิจกรรมสนุกๆที่ไม่ใช่แค่เที่ยวได้กลับบ้านพร้อมแห่งความสุขด้วย
ถูก แต่ ไข่
มาถึงแล้วจ้าโซนพี่ไก่ไข่อินทรีย์รู้ไหมพี่ไก่ของเรา กินอาหารจากธรรมชาติ กินพืชผักผลไม้ต่างๆในสวน แล้วก็กินตัวอ่อนแมลงทหารดำที่เราเลี้ยงเอง ตอนเก็บไข่นี่ฟินสุดๆ พอมาถึงรังปุ๊บ อือหือ ไข่เปลือกสีน้ำตาลอุ่นๆ ใบเบอร์เริ่ม ยิ้มเลย ไข่ไก่อินทรีย์ของเราไม่ใช่แค่สดนะคะ แต่มีสารอาหารครบ ไข่แดงเข้ม โปรตีนแน่น ทำอาหารก็อร่อยสุดๆ ได้ใช้เวลาดีๆ ร่วมกับครอบครัวด้วยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่จุใจ เดินถัดไปอีกนิด ก็จะเจอโซนไข่นกกระทา ไข่นกกระทาอินทรีย์ที่น่ารักจนใจบาง ถึงแม้ไข่นกกระทาจะมีขนาดเล็ก แต่ประโยชน์แน่น มีโอเมก้าสามสูง บำรุงสมอง บำรุงสายตา เหมาะสำหรับวัยเรียน วัยทำงาน วัยไหนก็ปัง เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดินเลยจากฟาร์มไก่ของเรามาอีกหน่อย ก็ยังมีบ่อปลาสุขสันต์ให้เพื่อนๆได้มาให้อาหารน้องปลากันด้วยนะคะ น้องปลาในบ่อนี้มีเยอะมากๆ แล้วก็เชื่องสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ยิ่งได้มาให้อาหารปลาร่วมกับครอบครัวด้วย เป็นช่วงเวลาที่ดีจริง ๆ เลย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เก็บไข่แล้ว เราก็จะนำมาใส่ในตะกร้าสานให้แบบนี้เลยค่ะ ใครที่อยากมาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกับพวกเรา เรายังมีกิจกรรมอีกเยอะเลยนะคะ สามารถมาพบกันได้ที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้าง เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาแล้วมาร่วมสนุกกับพวกเราเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย